สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูหยกจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยบ้านค่ะ เด็กๆ พร้อมจะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลย วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ความสำคัญและส่วนประกอบของบ้าน แล้วก็ประเภทของบ้านและวัสดุที่ใช้สร้างบ้านค่ะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องห้องต่างๆภายในบ้าน พร้อมทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านค่ะ ไปกันเลยค่ะ บ้านมีความสำคัญอย่างไร ใช่แล้วค่ะเด็กๆ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัว บ้านเป็นสิ่งที่ให้ความรัก ความอบอุ่น แล้วยังเป็นสถานที่ที่ให้ความปลอดภัย แล้วช่วยป้องกันแสงแดดได้ด้วยนะคะ ส่วนประกอบสำคัญที่ใช้สร้างบ้านนะคะเด็กๆ ก็จะมีเสาบ้านค่ะ ต่อไป หลังคาบ้านค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผนังบ้านค่ะ ต่อไปบ้านก็ต้องมีหน้าต่าง มีหน้าต่างแล้วก็ต้องมีประตู พอมีประตูแล้วก็ต้องมีบันไดใช่แล้วค่ะ แบบนี้ก็เรียกว่าส่วนประกอบของบ้านของเรานั่นเองค่ะ ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป อื้อหือไม่ได้เลยนะคะเด็กๆ ประเภทของบ้านและวัสดุที่ใช้สร้างบ้านค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าแถวแถวบ้านของเด็กๆ บ้านสร้างด้วยอะไรบ้าง บ้านก็จะสร้างด้วยอิฐแล้วก็ด้วยไม้ค่ะ แล้วบ้านของเด็กๆ ใช้วัสดุชนิดไหนสร้างคะ ห้องต่างๆภายในบ้านนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องแรกกันเลยค่ะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนค่ะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าห้องนอนมีอะไรบ้าง มีเตียงนอน แล้วมีอะไรอีกคะ ผ้าห่ม มาดูห้องต่อไปค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำ เด็กๆสังเกตสิคะ ห้องน้ำมีอะไรบ้างคะ มีกระจก อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า ฝักบัวค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ห้องต่อไปค่ะเด็กๆ ห้องนั่งเล่น เด็กๆสังเกตสิคะ ห้องนั่งเล่นมีอะไรบ้างคะ โซฟาเก่งมากเลยค่ะ มีอะไรอีกคะ ชั้นวางหนังสือ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ ทีวีค่ะ ห้องต่อไปค่ะ ห้องครัว เด็กๆสังเกตสิคะ ว่าห้องครัวมีอะไรบ้างเอ่ย ซิงค์ล้างจานเก่งมากค่ะ มีอะไรอีกคะ เตาแก๊สเก่งมากเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำความสะอาดบ้านนะคะเด็กๆ ก็จะมี ไม้กวาดค่ะ พอมีไม้กวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องมีไม้ ไม้ถูพื้นค่ะเก่งมากเลย พอมีไม้ถูพื้นเสร็จแล้วก็ต้องมี ที่โกยค่ะ พอที่โกยแล้ว มีที่โกยแล้วก็ต้องมีอะไรคะลูก ถังน้ำค่ะเด็กๆ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ พอมีถังน้ำแล้วเราก็ต้องมีผ้าเช็ดกระจกด้วยนะคะ บ้านของเราจะได้สะอาดค่ะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านอื่นๆอีกนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้หน่วยบ้านกันไปแล้วนะคะ ทั้งยังเรียนรู้ห้องต่างๆภายในบ้าน แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดบ้านกันไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมนะคะ สังเกตรอบบ้านของเด็กๆ ว่ามีอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย